สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง เมื่อคนซ่อมรถทำรถคนรวยเป็นรอยกัน เย่ๆไปดูกันเลย ดูสิเนี่ยรถฉันเนี่ยนะสีขาวเนี่ยฉันเห็นมาบ่อยแล้วเนี่ย จริงๆก็อยากจะซื้อใหม่อยู่นะ แต่ว่าติดที่ฉันรู้สึกว่าแบบ เอามาทำอะไรอะสองคัน ฉันอยู่คนเดียวตั้งบ้านตั้งใหญ่เนี่ย บ้านฉันยังอยู่ไม่หมดทั้งห้องเลยอะเราจะซื้อรถสองคันไปเพื่ออะไร ฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนสีรถแทนไง ถึงแม้มันจะดูน่าเบื่อไปหน่อยอะนะสีขาวเนี่ยแต่จริงๆมันก็สวยนะ แต่ฉันเห็นมาตั้งนานแล้วนี่ฉันอยากจะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกันนะ มันจะดูแบบเลิศเลอ perfect มากเลยแล้วนะ ดูสิเนี่ย ทั้งตรงนี้นี่ฉันมีบ้านของฉันอยู่คนเดียวนะ ไม่สิคนอื่นจะมองว่ามันเป็นวังอะนะ ก็คือขออวดหน่อยละกัน อ่ะโอเค แล้วฉันก็จะไป ร้านซ่อมรถ นั่นแหละ มันก็ แบบเดียวกันนะ เปลี่ยนสีรถนะ อ่ะ ทางเข้าบ้านก็ชันจริงๆเลย น่าเบื่อมากเลยอะ แต่ฉันก็จำไม่ค่อยได้หรอกนะว่าทางมันไปทางไหน เพราะฉันไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย ปกติเวลาจะกินอะไรเนี่ยนะ ก็แบบใช้ให้คนรับใช้ออกไปซื้อมาให้อะ <laughs> นั่นแหละ ก็ดีอย่างนี้นั่นแหละ เป็นคนรวยอะนะคะ <laughs> โอเค เฮ้ยแต่วันนี้ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่นา ฉันว่า จะไปหาซื้ออะไรกินก่อน เอาลองท้องแต่ไม่เอาอาหารที่แบบมันน่าเบื่อ เอาอาหารดีๆละกัน จะไปกินที่ไหนแล้วเนี่ย แถวนี้ก็ยิ่งไม่ค่อยมีร้านอาหารอยู่ด้วย เอ้ย เอาเถอะนะ กินลองท้องกินอะไรก่อนก็ได้ แวะยูมาร์ทละกัน <laughs> ไปตอนนี้ โอ้ย ตรงนี้นี่ก็คือแบบ ไม่ค่อยได้ผ่านตาบ้างเลยอะ แต่ว่าก็ยัง พอจำได้อยู่นะ ไปทางไหนอะไรงี้ เดี๋ยวเกือบเลย จิ้ว อ้ายตายแล้ว โอเค เกือบเลย แต่ก็เบรกทันนะคะ พอดีว่าแบบ ไม่รู้สิ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย เอ้า เดี๋ยว อันนี้มันพนักงานซ่อมรถนี่คะ อ้าว สวัสดีครับ นี่ว่าแต่คุณเคยใครอะครับ โอ้ย ฉันกำลังจะไปซ่อมรถที่ร้านของคุณนะคะ ฉันจำหน้าคุณได้ในชุดก็ชุดนี้ อ๋อ ใช่ครับ โอ้ย เสียดายจัง นี่คุณมาที่นี่แล้วฉันจะไปซ่อมกับใครแล้วคะเนี่ย คือเดี๋ยวผมก็อยู่ที่ที่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าอีว่าอยากจะมีแบบเรื่องปรึกษาอะไรกันนิดหน่อยนะคะ พอดีเรื่องมันยาวเนี่ย ใช่ค่ะ นี่คุณใช่คนรวยไหมคะ ที่ปีบ้านคล้ายๆวังเลยนะคะ ที่หลังใหญ่ๆนะคะ อ๋อใช่ค่ะ <laughs> เนี่ยแหละนะ เป็นคนรวยเนี่ย ฉันขอสั่งเป็นอะไรดีอะ เอา ที่อันนี้แล้วกันค่ะดูใหญ่ดี โอเคค่ะ <laughs> นี่ค่ะ500ค่ะฮะ500เหรอคะเราเล่นค่ะ150นะคะ <laughs> อ่ะอันนี้ค่ะเงินเอาไปเลยขอบคุณนะคะ มาใหม่ได้นะ ค่ะโอ้ย ว่าแต่ฉันจะไปซ่อมกับใครแล้วนะคะเนี่ยในเมื่อคุณไม่อยู่น่ะคุณบอกว่าจะอยู่ที่นี่อีกนานอ๋อพอดีว่าผมจ้างพนักงานใหม่มานะคะไปได้เลยครับอ้อยขอบคุณนะคะ อัลล่ะมีพนักงานใหม่ซะด้วย ไหนๆก็ไหนๆและไปเลยละกัน พร้อมแล้วเนี่ย อยากเห็นรถคันสีดำจะแย่แล้วอะ ดูสิ นี่ฉันเบื่อสีขาวมันนานมากแล้วหรือฉันจะเอาสีอื่นที่มันโดดเด่นดี เอ๊แต่ว่ามันก็จะดูเหมือนไม่ใช่ของแท้สิอาจจะรถปลอมรถก๊อปอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่อย่างงี้ก็เป็นไปได้นะ เอาสีดำนั่นแหละดูหรูสุดละ รถคนรวยเนี่ยนะมันต้องสีดำเท่านั้นไม่ก็สีขาวไม่งั้นเนี่ยนะมันจะแปลกๆนิดนึง สวัสดีค่ะโอ้ยตายแล้วเกือบ <laughs> สวัสดีค่ะฉันสนใจเปลี่ยนสีรถนะคะแล้วไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่เหรอคะราคาเหรอครับ ผมจำไม่ได้ครับอ้าวแล้วฉันจะ ทำอะไรได้คะเนี่ย อ๋อ1,000 บาทครับ1,000 บาท 1,000อ๋อโอเคค่ะตอนนี้มีคิวว่างบ้างไหมคะเอาว่างทันทีเลยครับเนี่ยพอดีว่าไม่ค่อยมีคนด้วยอ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเชิญตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีรถให้ ได้ค่ะ มาเลย ครับเอ้ย เดี๋ยวจอดฝั่งตรงนี้นะครับอย่าพึ่ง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 นะ อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวคุณลูกค้าลงไปรอด้านล่างก่อนสะดวกไหมครับสะดวกค่ะฉันไม่รีบฉันมาที่นี่เพื่อที่จะเปลี่ยนสีรถเนี่ยแหละค่ะ อยากได้เป็นสีอะไรล่ะครับจะได้ เปลี่ยนให้ได้ อยากได้เป็นสีดำค่ะพอดีว่าเบื่อสีขาวเนี่ย <laughs> อ๋อครับได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะ ค่ะ ไหนเนี่ยฉันลูกพี่เก็บไว้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอซะด้วยทีเนี่ย อันนี้เหรออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้โอ้ยเอ้ยอาจจะอันนี้ก็ได้ ไหนล่ะขอดูไหนใช่อันนี้ไหม ถุงพลาสติกไม่น่าใช่ฮะ อุ้ยแล้วจะรู้ไหมว่าอยู่อันไหนอะเดี๋ยวขออนุญาตโทรหาโทร <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับโอ้ยโทรไปสิคะโอ้จะมาบอกทำไมเนี่ย ฮัลโหลเนี่ยลูกพี่ครับลูกพี่เก็บอะไรคะลืมแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเก็บอะไร เก็บสเปรย์พ่นสีรถไว้ตรงไหนล่ะครับอ๋ออยู่ในลิ้นชักน่ะลิ้นชักอันไหนครับมีตั้งหลายอัน อันที่มันอยู่ใกล้ๆถังเขียวอะถังเขียวโอ้ ทำไมไม่บอกชื่อถังล่ะครับว่ามันใส่เอ้ยถามเลยเยอะแยะเนี่ยแล้วแป๊บนึง เอ้ยมาต่อต่อต่ออ้าว ถังเขียวมันก็มีถังเดียว <laughs> มันน่าจะเก็บของอยู่อ๋อถ้าจะอันนี้นะ เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นล่ะเนี่ย โอ้ย ไหนล่ะไม่เห็นมีเลย ผิดอันปะเนี่ยโอ้ อ๋อถุงพลาสติกโหเดี๋ยวก็หล่นหมดหรอมันใส่อะไรไว้ตรงนี้ล่ะเนี่ย ไหนดูซิ ของอย่างดีมาใส่ถุงพลาสติกได้ยังไง เดี๋ยวก็เสียของหมดโอ้ย ต้องใช้อะไรอีกนอกจากนั้นมีไหมเนี่ยคิดก่อนนะ เออจำไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ยลืมหมดแล้วแล้วทำไมลูกพี่ต้องทิ้งให้ฉันด้วยเนี่ยฉันมาแค่ช่วยเฉยๆยังไม่ได้มาทำเองอย่างนี้ซะหน่อย ทำยิ่งไม่ค่อยเป็นแต่ก็อยากได้เงินนะ ฉันก็เลยตัดสินใจทำงานเนี่ยแต่ก็ยังพอได้นะฉันก็มีพื้นฐานอยู่บ้างอะ ไหน จะเริ่มพ่นจากตรงไหนก่อนล่ะเนี่ยโอ้ยคิดไม่ออก ต้องมีมันต้องใช้อะไรอีกเนี่ย โอ้โหจำไม่ได้เลยอะต้องโทรถามเอ้ยเดี๋ยวโทรถามเดี๋ยวโดนด่าอีกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ลองคิดดีๆลองนึกดีๆนี่คุณคะจะเริ่มพ่นสีรถยังคะเนี่ยฉันอยากเห็นแล้วอ๋อ สักครู่นะครับสักครู่แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งค่ะค่ะค่ะก็ได้ ฉันอยากเห็นจะแย่แล้วช้าอยู่นั่นแหละ ใจเย็นๆนะครับค่ะไม่ได้ว่าอะไรหรอกไม่ได้ว่าเมื่อกี้ได้ยินเต็มสองหูเลย มันต้องอ๋อฉันนึกออกแล้ว ฉันนึกออกนึกอะไรออกนะโอ๊ยนี่คุณจะนึกออกก็นึกไม่ออกอะไรเนี่ย มันจะต้อง คุณได้เอา บัตรประชาชนมาไหมอะครับ โอ้ยเอามาค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง โอ้ยแล้วมันต้องใช้เอกสารอะไรบ้างโอ้ยคุณคะเดี๋ยวฉันเอาไปให้เองล่ะค่ะโอ้โหรีบทำก่อนได้ไหมคะเนี่ยฉันรีบอยู่เนี่ย ได้ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บอีกแล้ว แป๊บมาเยอะแล้วนะคะเนี่ยครับโอ้ย โอ้ไม่นะอุ้ยหัวฟาดโอ้ยคุณคะอะไรของคุณเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ แป๊บหนึ่งโอ้ยแป๊บอีกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยรถฉันโอ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษบ้าอะไรลุกขึ้นมาดูรอยก่อนอ้ายนี่ทำอะไรเนี่ย น่าเกลียดมากเลย คือเอ้ยผมไม่ได้ตั้งใจอะเดี๋ยวทำสีไปมันน่าจะหายนะครับเหรอคะงั้นรีบทำสิคะ ผมกำลังจะทำเนี่ยครับ แป๊บหนึ่งแป๊บอีกแล้วเหรอ เอาไม่แป๊บไม่แป๊บแล้วก็ได้ ผมหล่นไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยเหงื่อแตกเลย เดี๋ยวแล้วมันลอยโอ้ยรอยขูดรองเท้าคุณเนี่ยจะลบยังไงล่ะ แป๊บหนึ่งคุณลูกค้ารอก่อนขอร้องละเดี๋ยวผมจัดการให้ แล้วมันจะหายเหรอคะเปลี่ยนสีรถน่ะเปลี่ยนสีรถมันก็ต้องหายสิครับโอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆประมาณนี้พอได้ไหมอะครับ พอได้ค่ะแต่ว่ามันมีรอยบุบด้วยนี่คะนี่คุณหัวไปฟาดรถไม่ใช่เหรอ โอ้ยหัวคุณน่าจะแข็งมากเลยนะแล้วคุณจะทำยังไงคะเนี่ยฮะเนี่ยรอยขนาดนี้กี่หมื่นก็ไม่รู้รถก็ไม่ใช่ราคาถูกๆซะด้วยนะ งั้นเอางี้ไหมครับเดี๋ยวคุณ ซ่อมรถฟรีไปเลยเดี๋ยวผมจ่ายให้ 1,000 โอ้ยในค่าซ่อมเป็นหมื่นจะจ่ายให้1,000เนี่ยนะคุ้มเหรอได้โทรเรียก ลูกพี่คุณมาเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้านายคุณน่ะ แป๊บหนึ่งสิคะเดี๋ยวเขาก็ว่าผมอีกอะ แป๊บหนึ่ง ไม่ต้องแป๊บแล้วค่ะเร็วๆเถอะ ครับครับรู้แล้วโอ้ย โทรศัพท์สมาร์ทโฟนโอเคมา รับสายสิโอ้ยจะขี้แตกอยู่แล้วเนี่ย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับลูกพี่เฮ้ยมีอะไรอีกเนี่ยโอ้โหกำลังเมาส์กับ เพื่อนอยู่เลยอ่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งเมาได้ไหมครับตอนเนี้ยมันซวยแล้วเนี่ยอะไรซวยมีอะไร คือ คุณลูกค้าคนหนึ่งอะครับเขามาเปลี่ยนสีรถกับผมแล้ว <laughs> แล้วทำไมเร็วๆรีบๆพูดสิ ผมทำรถเขาเป็นรอยบุบเลยอะเขาบอกว่าค่าซ่อมเป็นหมื่นอะฮะ อะไรของแกเนี่ยทำไมทำอย่างนี้อะผมไม่ได้ตั้งใจนะคะผมขอร้องล่ะ พี่ช่วยจ่ายให้ผมก่อนได้ไหมอะ 9,000 น่ะเดี๋ยวผมหามาคืนน่ะโอ้ยเงินเดือนแกก็ 15,000 แล้วงั้นเอาไปให้ 5,000 พอถ้าฉันจ่ายให้อ่ะ ได้เลยครับได้เลยขอร้องแล้วครับโอ้ยไอ้ขี้ผมจะแตกก็เนี่ยผมเหงื่อแตกไปหมดแล้ว โอ้ยแล้วลูกค้าคนไหนเนี่ย คนที่เขาดูรวยๆนะครับอ๋อเมื่อกี้เขามาถามฉันอยู่เฮ้ยอย่าไปสนใจเดี๋ยวตั้งสติก่อนฉันจะเป็นลมฉันต้องจ่ายเงิน10,000ให้แกเนี่ยนะ ขอร้องนะครับผมไม่มีเงินจริงๆนี่ขอเบิกเงินเดือนจ่ายก่อนแล้วกัน งั้นเดือนนี้ก็เอาไปแค่ 5,000 ไง5,000 ก็ 5,000 ขอร้องนะครับรีบโอนมาเลยนะ แป๊บหนึ่งโอ้ยไม่แป๊บแล้วนะคะฉันรีบ แล้วดูสิเนี่ยฉันจะไปไว้ใจร้านคุณได้ไหมเนี่ยอ้ายฉันอยากจะกรี๊ดอุ้ยทำอะไรลงไปเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับเดี๋ยวค่าซ่อมมาลูกพี่ผมโอนมาให้ อันนี้ไงโอนมาแล้วนี่โอนมา10,000พอดีเฮ้ยเดี๋ยวเงินเดือน 5,000 จะเป็นลมแล้วเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งเป็นลมค่ะโอนมาให้ฉันด้วย บัญชี 0824451998 เหมือนเบอร์โทรเลยโอ้ยก็นั่นแหละค่ะเร็วๆรีบๆโอนมาเถอะค่ะ ใช่คุณ สคริปปี้ไหมครับเนี่ยอ๋อใช่ค่ะชื่อฉันแปลกๆหน่อย <laughs> เสียงเลอฉันเอง <laughs> พอดีว่าแบบ ซื้อข้าวมาแต่ไม่ได้กินเฉลยได้ไงขอกินข้าวก่อนแล้วกัน กันเป็นลมนี่ฉันจะเป็นลมฉันเห็นสภาพรถฉันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยแล้วคุณเนี่ยล้มไม่ได้ดูเลยอะ ก็ผมขอโทษนี่ครับอันนี้ผมโอนเงินให้แล้วนะครับเข้าไหมครับแป๊บหนึ่ง อ๋อเข้าค่ะ ขอบคุณนะคะแต่ทีหลังไม่ต้องมาแล้ว ฉันไม่มาแล้ว ขอโทษจริงๆนะครับอ้าว แรงจังเลย โอกาสหน้าเชิญใหม่นะไม่เชิญแล้วไม่มาแล้วด้วย ก็บอกว่าไม่มาแล้วไง ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฉันไปซ่อมแถวอื่นดีกว่าถึงแม้แถวนั้นร้านมันจะไกลแต่มันก็คงดีกว่าเนี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย แล้วฉันว่าแต่ฉันต้องเอาบัตรประชาชนไปที่ไหนนะ นั่นน่ะสิแล้วก็อะไรอีกนี่แหละเยอะแยะไปหมด แต่ว่าตอนนี้มา นั่นแหละโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ได้นะบ๊ายบายไปแล้ว โอ้ยทุกคนเคยทำรถใครเป็นรอยบ้างไหมคอมเมนต์บอกมาหน่อยอ่ะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย